หลักการดูดเสมหะทางปากนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะต้องจัดท่าผู้ป่วยนะคะ ให้อยู่ในท่าศีรษะสูงนะคะ ประมาณ สามสิบ องศาค่ะ และก่อนที่จะให้อาหารนะคะ เราก็จะต้องมีการดูดเสมหะนะคะ อย่างน้อยประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก่อนที่จะให้อาหารนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เราก็จะทำการล้างมือนะคะ สวมถุงมือค่ะ และทำการเช็ดเครื่องดูดเสมหะก่อนนะคะ โดยใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์นะคะ ทำการเช็ด ในกรณีที่คนไข้นะคะ เกร็งหรือว่ากัดฟันนะคะ เราสามารถที่จะใช้ oral airway นะคะ ในการสอดเข้าไปทางปาก เพื่อที่จะช่วยให้เราสามารถดูดเสมหะได้สะดวกยิ่งขึ้นนะคะ และเราก็จะนำสาย suction ต่อเข้ากับเครื่อง suction ค่ะ ทำการเปิดเครื่อง suction นะคะ เราจะใช้แรงดันนะคะสำหรับผู้ใหญ่ก็คือ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรประหลอดนะคะ และเราก็จะทำการดูดเสมหะในปากนะคะ สอดสายดูดเสมหะเข้าไปทาง oral airway อย่างนุ่มนวลค่ะ ไปจนถึง oropharynx นะคะ เมื่อผู้ป่วยไอเราก็ดึงสายออกมานะคะ และทำการดูดเสมหะค่ะ ระยะเวลาที่ใช้ในการดูดเสมหะนะคะ สิบถึงสิบห้า วินาทีค่ะ เราสามารถทำซ้ำนะคะ สองถึงสาม ครั้งนะคะ ต่อหนึ่งรอบ เมื่อเสร็จสิ้นแล้วนะคะ เราก็จะทำการล้างสาย โดยใช้น้ำสะอาดนะคะ และหลังจากนั้นเราก็จะปิดเครื่อง ถอดสายทิ้งนะคะ แล้วก็ถอดแอร์เวย์ให้กับคนไข้ค่ะ ถอดถุงมือทิ้งนะคะ สุดท้ายเราก็จะใช้สำลีชุบ แอลกอฮอล์นะคะ เช็ดข้อต่อของเครื่อง suction นะคะ เก็บให้เรียบร้อยค่ะ หลังจากที่เรา suction ผู้ป่วยเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะต้องจัดท่าให้ผู้ป่วยนะคะ อยู่ในท่าศีรษะสูง แล้วก็อยู่ในท่าที่สุขสบายค่ะ ถือว่าเสร็จสิ้นนะคะ ในเรื่องของการสาธิตเรื่องการดูดเสมหะทางปากค่ะ